ตัวใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ สองตัวเลยครับนะ เทิงๆ ตัวหนึ่ง ป๊าด ตัวใหญ่ครับ สองตัวนี้ สองตัวครับผม จิบน้ำลงไปแล้วนะครับ เหลือตัวหนึ่ง แดดมาแล้วครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับนะ <laughs> คันเขียวพี่น้องใกล้ๆ เลยครับตัวนี้ เออ ตัวงามพอสมควรครับ มาฟังพี่ครับ เห็นนะครับเนาะ ตรงนี้ก็สามตัวพี่น้อง สวัสดีครับผม วิถีชาวบ้านอีสานพาม่วน ผมบ่าวบอมรายงานตัวครับ คลิปนี้นะครับก็เห็นมุมหรือภาพสูงๆ นะครับ มื้อนี้บ่าวบอมนะครับเนาะ ก็สิพามาเบิ่งกับผมปลานะครับนะ อยู่สระครับผม ได้สูบน้ำใส่ข้าวโพดแล้วมันแห้งนะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปล่อยพี่น้อง เพราะว่าปล่อยบ่ได้เจ้าของหลายนะครับ เขามาลักกินนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วน้ำนะครับเนาะ ฝนดี ฝนดีฟ้าดีครับ ได้น้ำได้หวดนะครับ เป็นทะเลเลยนะครับเนาะ ฝั่งนากับสระกับปลาทางฝายลูกรังครับผม ได้ขึ้นมาอาศัยอยู่เทิงนะครับ สระก็จกไปหลายปีแล้วนะครับ แต่ปลาก็บ่ได้ปล่อย เป็นปลาธรรมชาตินะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับเนาะ ปลาขึ้นหัวพี่น้อง ปลาลอย เห็นนะครับเนาะ ขึ้น แต่ปราศจากนะครับอาวุธนะครับเนาะ ผมตัวหนึ่งนะครับเนาะ พู้นขึ้นอยู่ไกลๆ ครับผม เอานะ มาลงแล้วนะครับนะ นี่ครับ ตัวนึงขึ้นใกล้ๆ เลยครับผม นี่ครับผม อาจจะเห็นบ่ชัดนะครับ สองตัวนะครับ ขึ้นข้างกันพี่น้อง ปลาหลายนะครับ มันลมนะครับเนาะ ใส่แหสองปากพี่น้อง หว่านก็บ่ได้กินจักเทื่อนะครับ เพราะว่าลมแฮงอีหลีนะครับ หว่านมากก็บ่ได้นะครับ บ่จักจะเฮ็ดจั่งใดนะครับนะ ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มาตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ คลิปนี้นะครับเนาะ ก็อยากเสนอนะครับเนาะ ผู้ที่ชื่นชอบการยิงปลานะครับ ได้เข้ามาเบิ่งมารับชมครับผม ลอยขึ้นมา ช่วงนี้อาจจะขึ้นแค่หัวนะครับเนาะ บ่คือรอบเช้า รอบเช้าเนี่ยอาจจะลอยเห็นโตนะครับ ช่วงนี้จะขึ้นมาจิบน้ำนะครับ ขึ้นมาพักๆ หนึ่งก็ลงนะครับเนาะ แต่วิธีการยิงนะครับเนาะ กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ แนะนำแน่ว่าคันขึ้นลักษณะนี้นะครับเนาะ ต้องยิงในระยะใดนะครับ ถึงสิลูกดอกสิถืกมันนะครับ แดดก็บ่มีนะครับ ช่วงนี้ภาพอาจจะบ่ชัดแน่นะครับ ไกลๆ ก็ขึ้นครับพุ้นนะครับนะ ต้นไม้นะครับ ที่ใกล้ก็บ่มีนะครับ ตัวหนึ่งนะครับเนาะ หัวกำลังขึ้นมาอีกแล้วครับ ขึ้นสักพักก็ลงนะครับนะ ขึ้นมาจิบน้ำ หลายตัวนะครับเนาะ บรรยากาศก็ดีครับผม ลมพัด <laughs> อยู่เทิงต้นผักเกษตรนะครับ ครับ ตัวนึงก็ถือว่าขึ้นไกลนะครับเนาะ สีนะครับ โอ้ นะครับเนาะ ผมเห็นแล้วคันแข้วนะครับเนาะ อู้ ตัวใหญ่ครับผม นะครับเนาะ นี่ใกล้ๆ ฝั่งเลยนะครับ ขึ้น นะครับเนาะ ตรงนี้ก็สามตัวพี่น้อง อาจจะเห็นแต่เงานะครับเนาะ มันบ่ขึ้นลอยเป็นโตครับช่วงนี้ หลายครับปลานะครับ ยังขึ้นอยู่นะครับ นะครับ ครับ ขึ้นจิบน้ำนะครับ นี่นะครับ ครับผม ขึ้นสองตัวคู่อีกแล้วนะครับ สองตัวคู่ นะครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับผม อาจจะไกลไปหน่อยนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดนะ มีต้นเดียวนะครับ ต้นไม้ที่ได้ขึ้นได้นะครับ อ้อมสระ <laughs> มีต้นไม้อยู่ต้นเดียวครับผม นะครับ หันหน้ามาทางพี่พร้อมครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ได้นะ ขึ้นมาจิบน้ำครับ เดี๋ยวก็ลงนะครับ ครับผม ลงเรียบร้อย ครับผม แดดมาแล้วครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับนะ <laughs> คันเขียวพี่น้องใกล้ๆเลยครับตัวนี้ ตัวงามพอสมควรครับ กำลังห้าม กำลังห้ามนะครับ มื้อหนึ่งขึ้นสองตัวคู่พี่น้อง ถ่ายบ่ทันนะครับ ถือว่าคันขึ้นซุ่มนะครับ คือที่ยิงแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่ามีโครงการครับผม สิลอกสระใหม่ เพราะว่าสิปล่อยปลานะครับ เพราะว่าเป็นพวกปลาข่อปลาช่อนนี่ต้องเอาออกให้เบิดนะครับ เพราะฉะนั้นกินลูกปลาเบิดนะครับนะ ครับผม มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ มาขึ้น ครับผม ใส่สวยๆงามๆนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวหนึ่งลอยขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ครับ ลอยอย่างต่อเนื่องเลยครับช่วงนี้ เอา ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลงพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นอีกครับ ลงๆขึ้นๆนะครับเนาะ ผลัดกัน มาฝั่งนี้ก็ขึ้นครับ ตัวนี้ลงครับผม ตัวนี้ขึ้นครับอันนี้ ครับผม คันแข้วเด้อพี่น้องเนาะ อยากยิง อยากยิงนะครับ ผม สองตัวเลยครับเนาะ เทิงๆตัวหนึ่ง ป๊าด ตัวใหญ่ครับ สองตัวนี้ สำหรับฝั่งพุ้นก็ขึ้นหลายนะครับ แต่ไกลมาก ไกล นี่ครับ ครับผม สองตัวนี้จะไกลแน่นะครับ อาจจะเห็นบ่เห็นนะครับนะ บ้านบ่มีเวียกนะครับ ขึ้นมานั่งส่องเบิ่งปลาครับผม <laughs> แนวเอากะบ่มีครับ สองตัวครับผม จิบน้ำลงไปแล้วนะครับ เหลือตัวหนึ่ง ครับผม ช่วงนี้ก็แดดบดแล้วนะครับนะ ก็บ่าวบอมก็ขออนุญาตนะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะ กำลังหาวิธีว่าสิเฮ็ดจั่งใดเขาจะได้นะครับเนาะ แต่ผู้ใดรู้ว่าเชี่ยวชาญนะครับ ในการยิงว่าปลาขึ้นแบบนี้ต้องยิงใส่ระยะซื่อใดถึงจะถืกนะครับเนาะ ก็จะแชร์ประสบการณ์นะครับ บอกๆ ต่อๆ กันไปนะครับ คลิปนี้บ่าวก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม